ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ YEE พาไปนะครับก็ได้ พาทุกคนทุกท่านนะครับมาเที่ยวยังสถานพิพิธภัณฑ์นะครับ สถานโบราณ วัดไชยวัฒนารามนะครับอยู่ที่ อยุธยานะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงกันนะครับโอเคครับไปครับ let's go ครับก็เป็นสถานที่อีก หนึ่งแห่งนะครับที่ ที่เราสามารถเนี่ยมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาเก็บเป็นภาพที่ระลึกนะครับทุกคนครับและก็เป็นยังเป็นสถานที่ที่ว่าถ่ายทำละครด้วยนะครับหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ อย่างเช่นละครที่เพิ่งจบไปหมาดๆนะครับ อ่าบุพเพละวาดบุพเพละวาดบุพเพสันนิวาสนะครับทุกคน นี่ครับก็จะมีผู้คนและนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะครับทุกคนครับ ที่นี่มีให้มีให้เช่าชุดด้วยนะครับทุกคน ให้เช่าชุด ชุดไทยโบราณนะครับให้ เหมาะกับสถานที่นะครับ แล้วก็เหมาะ สำหรับการถ่ายรูป แล้วก็มันจะมันมันจะเข้าอะครับเข้ากับบรรยากาศและสถานที่แห่งนี้นะครับทุกคน ครับทุกคนครับเราก็มาอยู่ข้างบนนะครับ ก็ ตรงหน้าผมนี่ก็เป็น อ่าเจดีย์นะครับ อ่า ซึ่งเป็นประติมากรรมที่ว่า อ่าเป็นยุคเก่านะครับสมัย อ่ากรุงศรีอยุธยานะครับ ตอนที่กรุงศรีอยุธยายังไม่เสียกรุงนะครับ เป็นโบราณสถานนะครับ แต่ละจุดแต่ละที่นะครับจะมี จะมีป้ายบอกนะครับว่า อ่าเป็นป้ายอะไรมั่งอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นอ่าภาพปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับทุกคนครับ ครับทุกคนครับข้างหน้านั้นก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับมันจะสานต่อ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับยาวนะครับมาตามร่องน้ำนะครับทุกคน เห็นไหมครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็มีเรือแล่นผ่านไปมาไปมานะครับทุกคนครับ ซึ่งอากาศตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบกว่านาทีนะครับร้อนมากนะครับทุกคน ส่วนนะครับตรงหน้าผมนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเป็น
さあ片手、まあなんか
ภาพอะไรนะครับ
一枚だけ集合写真撮んないって、みんなで。
จะมีป้ายบอกนะครับทุกคน พระอุโบสถนะครับพระอุโบสถ นะครับ
いつ撮ったやつだっけ？
สถานที่ข้างหน้าผมนี้ โอเคครับ ก็มีป้ายห้ามนั่งด้วยนะครับนี่ครับ ห้ามนั่งห้ามปีน สถานโบราณนะครับเพราะว่าทำให้ ก้อนหินเคลื่อนนะครับ แต่ละสถานที่แต่ละแห่งนะครับแต่ละจุดก็จะมีนะครับป้ายประวัติบอกหมดเลยนะครับนี่ไงนะครับ รอบด้าน ครับทุกคนครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศและก็ภาพ อ่าของสถานโบราณแห่งนี้นะครับที่มีชื่อว่าวัดไชยธนารามนะครับทุกคนครับที่ตั้งอยู่ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปดีๆนะครับของ YEE พาไปนะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ เป็นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ YEE พาไปเนี่ยสามารถ ทำคลิปต่อๆไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาพบกับคลิปต่อไปนะครับว่า YEE พาไปเนี่ยจะพาเพื่อนๆและทุกคนเนี่ยไปเที่ยวยัง จุดไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอคำว่าสวัสดีครับ